เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถกลางคืนนะครับโอ้แสงไฟที่เรือนไมล์มันจ้ามากครับแทงตาเราครับทำให้เราขับรถไม่สะดวกนะครับหลายๆท่านอยากจะลดแสงไฟเรือนไมล์ลงนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงและกดตรงไหนนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม ฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ เด่นนะครับตอนนี้เราจะพูดถึงนะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับขณะขับรถกลางคืนเคยเจอกันหรือเปล่าครับไฟเรือนไมล์โหสว่างจ้ามากครับแทงตาเราครับบางลูกค้าบางท่านที่ผมเจอที่ศูนย์บริการนะบอกโอ้พี่ใช้รถมาสิบกว่าปีเลยพี่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้แสงไฟที่เรือนไมล์เนี่ยมันปรับลดแสงได้แล้วก็ปรับเพิ่มแสงได้นะครับวันนี้ผมก็เลยมีรายละเอียดและคำแนะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการปรับไอเรือนไมล์ให้แสงมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยทำยังไงนะครับของ Honda จะมีอยู่สองแบบนะครับวิธีการปรับนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแบบแรกจะเป็นแบบแท่งหมุนสีดำๆนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายในคลิปนะครับแบบที่สองก็คือเป็นแบบปุ่มกดนะครับอ่าจะมีสองแบบนี้แหละครับของ Honda นะครับเราไปดูกันเลยนะครับแบบแรกแบบแท่งหมุนตัวรีเซ็ตเรือนไมล์นะครับผมหน้าตาจะเป็นแท่งอย่างนี้นะครับสีดำๆอ่านะครับอยู่ที่เรือนไมล์เพื่อนๆลองหาดูได้เลยนะครับผมบางอ่าบางรุ่นก็อยู่ด้านซ้ายของเรือนไมล์บางรุ่นก็ด้านขวาของเรือนไมล์นะครับส่วนวิธีการรีเซ็ตไม่ยากครับผมทำคลิปวิดีโอไว้เพื่อนๆดูแล้วนะครับไปดูกันเลย
เรามาดูวิธีนะครับการปรับเพิ่มแสงและลดแสงที่เรือนไมล์นะครับแบบก้านหมุนนะครับอ่าแบบก้านหมุนวิธีการปรับไม่ยากนะครับเมื่ออ่าอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดไฟนะครับไฟหรี่หรือไฟหน้าก่อนก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับก็มาปรับหรือหมุนที่ก้านหมุนตัวรีเซ็ตเรือนไมล์นะครับตัวนี้นะครับผมถ้าหมุนไปทางซ้ายนะครับมันจะเป็นการลดแสงนะครับอ่าเห็นไหมครับมืดเลยแต่ถ้าเราหมุนไปทางขวานะครับมันจะเป็นการเพิ่มแสงเรือนไมล์นะครับอ่านะครับใครที่แสงจ้าๆขับกลางคืนก็มาหมุนเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ แบบก้านหมุนแบบนี้นะครับผมง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับจะ
เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีแรกนะครับโดยใช้แท่งหมุนตัวรีเซ็ตที่เรือนไมล์นะครับหมุนซ้ายหรือขวาเพื่อลดแสงหรือเพิ่มแสงนะครับเราไปดูวิธีที่สองนะครับก็คือแบบปุ่มกดนั่นเองครับแบบปุ่มกดนะครับหลายๆรุ่นนะครับหน้าตาไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นของ City Turbo ก็เป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นของ Civic นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกันแต่ก็จะประมาณนี้ลองหาดูนะครับอยู่ที่คอนโซลหน้าซ้ายขวานั่นแหละครับวิธีการรีเซ็ตโดยปุ่มกดยังไงไปดูกันครับ
อันนี้จะเป็นวิธีปรับลดแสงหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หรือเพิ่มแสงนะครับ แบบปุ่มกดนะครับ ไม่ยากนะครับ มันจะมีปุ่มกดอยู่บริเวณคอนโซลหน้าซ้ายหรือขวาลองหาดูนะครับ ลักษณะปุ่มกดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการลดแสงให้กดปุ่มคำว่าลบนะครับ อ่า เรามาดูที่เรือนไมล์กัน สังเกตว่าหน้าจอมืดเลยเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราลองกดเพิ่มแสงนะครับ โดยกดที่ตัวบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เรามาดูหน้าจอกันนะครับ อ่า หน้าจอมันก็จะเริ่มสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ สว่างนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ต้องการปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ ให้มันน้อยลงกดลบครับ อ่า มันก็จะมืดลงแล้วนะครับ อ่า ต้องการปรับแสงสว่างให้มากขึ้นกดบวกครับ อ่า มันก็จะเพิ่มขึ้นสว่างนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับสองวิธีการปรับลดแสงที่เรือนไมล์นะครับง่ายๆนะครับแบบแท่งหมุนนะครับกับแบบปุ่มกดนะครับไม่ยากไปทำตามกันดูนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงก็มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ